ที่ทำงานของคุณมีลิงหรือมีลาอย่างละกี่ตัวโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เรื่องของลิงและลาจากกรณีศึกษา มีผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งเขาเหงาอยู่คนเดียวตามลำพัง เขาก็ไปหาลิงและลามาเลี้ยงเพื่อที่จะอยู่เป็นเพื่อน และวันหนึ่งเขาเองจะต้องออกไปตลาดเพื่อที่จะไปซื้ออาหารเข้ามาตุนเอาไว้ที่บ้าน เขาก็ใช้เชือกผูกคอลิงและขาลาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ทั้งสองตัวเนี่ยหนีไปไหน และเมื่อเขาไปในตลาดเพื่อที่จะไปซื้อของนั่นเอง ลิงเป็นสัตว์ที่ฉลาด มันก็สามารถที่จะแกะเชือกที่คอตัวเองได้ แล้วก็ไปแกะเชือกที่ขาของลา เมื่อราถูกแกะเชือกแล้ว มันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็อยู่กับที่ตรงนั้นเอง แต่ลิงด้วยความคึกคะนองด้วยความซุกซนของมัน มันก็ปีนตะเกียกตะกาย ค้นหาคุ้ยของจนกระทั่งของในบ้านเสียหายเยอะแยะมากมายไปหมด และเมื่อผู้หญิงเจ้าของบ้านจะกลับมาที่บ้าน เมื่อลิงรู้ว่าเธอกำลังจะกลับมา มันก็ใช้เชือกเส้นนั้นนะครับผูกคอมันเหมือนเดิม เหมือนที่ผู้หญิงได้ผูกเอาไว้ก่อนที่จะไป และไม่ได้เอาเชือกนั้นผูกกลับไปที่ขาลาเหมือนเดิม เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน เห็นสภาพบรรยากาศในบ้านทุกอย่างเสียหายรกเลอะเทอะไปหมด เมื่อเธอเห็นอย่างนั้น เขาก็มองไปที่ลิง และเขาก็เห็นว่าที่คอลิงยังคงมีเชือกผูกอยู่ เขามองไปที่ลา เห็นว่าขาลาไม่มีเชือกผูกแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจึงเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของลาอย่างแน่นอน ด้วยความโกรธ ด้วยความเครียด ด้วยความใจร้อน หรือด้วยอะไรก็ตาม เขาจึงไปคว้าไม้มาตีลา ลาก็ร้องเจ็บปวดอย่างโหยหาอย่างยิ่ง และสุดท้ายลาก็ขาดใจตายจากการที่ถูกตีของเธอนั่นเอง ลิงเป็นสัตว์ที่ฉลาด เป็นสัตว์ที่เอาอกเอาใจ เป็นสัตว์ที่ประจบประแจง เป็นสัตว์ที่ชอบเสนอหน้า แต่ลาเป็นสัตว์ที่นิ่งเงียบและไม่ประจบประแจงใคร เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาลิงจึงเอาตัวเองรอดได้ตลอดเวลา แต่ลาเมื่อเกิดปัญหาลาไม่พูดไม่แก้ตัวใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นลาจึงรับเคราะห์ไป สิ่งที่ลิงทำทั้งหมด แต่ลากลับเป็นผู้รับเคราะห์แทน เรื่องนี้ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้านาย คุณตัดสินด้วยภาพที่คุณเห็นเบื้องต้น และคุณเลือกที่จะลงโทษในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นว่ามันเป็นเช่นนั้น คุณอาจจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไร ควรที่จะไตร่ตรองว่าพฤติกรรม นิสัย องค์ประกอบอย่างอื่นเป็นยังไงถึงทำให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในที่ทำงานของคุณมีลิงหรือมีลาวอยู่บ้าง ลองพิจารณาดู จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ